ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับก็สวัสดีคนที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปผมเป็นครั้งแรกนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาหาปลาที่หายากนะครับคือปลาน่องนะครับหรือว่าปลาลิ้นแมว ก็ไล่พื้นที่นะครับ ก็เรียกไม่เหมือนนะครับบางทีก็เรียกว่าลิ้นตรงมั้งนะครับ หรือว่าปลาโอนหรือว่าปลาเนื้อหอนนะครับแต่ว่าจะ อ่าชี้แจงให้ฟังก่อนนะครับว่าปลานี้มันตระกูลเดียวกับปลาเนื้อหอนนะครับแต่ว่าคนละสายพันธุ์กันนะครับ ปลาจำพวกนี้จะอยู่ตามป่าตามเขานะครับ จะออกหากินช่วงกลางคืนนะครับพี่น้อง ก็วันนี้เรามีสวิงนะครับ ก็มีอ่าน้อง เอฟ ซี นะครับที่ว่าเขาแนะนำมาว่าลองมากับเขาดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปอ้ากันเลยครับ
ไปที่เขา
เดี๋ยวเราลองมาลุ้นมาชมกันนะครับว่า จะได้ไหมนะครับวันนี้ วันนี้ก็ลองมาดูกลางคืนนะครับ ก็มีคนคอมเมนต์มาใน TikTok นะครับว่าลองไปดูกลางคืนนะครับ นี่ครับ เจอปลาไอ้กรังนะครับนี่พี่น้อง ดูนะครับนี่นี่คือปลาไอ้กรังนะครับไม่รู้เห็นไหมนี่ นี่ปลาไอ้กรัง ลองตักดูลองตักเลยมา
ตอบนะมันตอบเลย เย็ด
ตื้อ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  เดี๋ยวกันนะ ลองไม่ไปได้ละ ไปได้ละ
มันก็รู้แล้วมั้ง
ว่าดีนอน ตัวใหญ่ นี่ ได้มาแล้วนะครับ ปลากลางนะครับนี่ นี่ปลาเนื้อกินร้อยกันนะครับปลานี้ อ่ะโอเคนะครับ นี่ ปลากลาง
มีมือติ
อ่ะครับ น้องก็เจอกบนะครับ
นี่ช่วย
นี่ น้องก็ได้กบมาแล้วนะครับ
ลูกก๊อฟลูกก๊อฟ
นี่ นี่ครับนี่คือกบปูเก้านะครับพี่น้อง นี่เรียกว่ากบตูดนะครับกบปูเก้า ป้าลาพี่น้องกบนี่คือแกงส้มกินร้อยนะครับ ก็ตัวก็น่ากินพอดีนะครับพี่น้อง นี่มันป้อมมาค่ายโลละสองร้อยนะครับพี่น้องนี่ กบนี้นะครับ จับได้จับได้นี่ก็มาดูปูปูเอ่อกองปูเก้านะครับนี่ปูที่อยู่ตามห้วยนะครับ นี่ นี่ตัวนะครับ กินได้นะครับ ครับตอนนี้ก็เจอปลาน่องแล้วนะครับพี่น้อง ตอนนี้มันตามน้ำก้นดีแล้ว
มันอยู่กับหมาครับ
นี่อันนี้อันนี้ครับนี่ครับ นู่นครับนี่คือปลาน่องนะครับตักตักเลยพี่เด็ก เออเอามามามา
นี่มานี่
นี่คือปลาที่หายากตอนกลางวันนะครับ
ผมช่วยไหม ไม่เองนะ
มา
ไม่ไม่ไม่เองนะ
นี่ครับได้มาแล้วนะครับนี่ นี่คือปลาที่มันน่าอยากตอนกลางวันนะครับ
ถูกทุกอิด
นี่คือปลาน่องนะครับหรือปลาลินแมว เดี๋ยวผมได้ลงคลิปใน TikTok นะครับนี่นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
มันลื่นมันลื่น
นี่ครับนี่เห็นยังครับนี่ มันตระกูลเดียวกับปลาโอนนะครับ หรือว่าปลาเนื้อโอนนะครับแต่มันอยู่คนละพื้นที่นะครับพี่น้อง เอา แบบนี้ครับ ขอเดินมาเจอกล้วยด่างนะครับพี่น้องนี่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  โอ้นี่ครับ กล้วยด่างไล่นะครับกล้วยด่างไล่ ช่วยเลยพี่น้องเออมาไม่เปล่าครับวันนี้ ก็ได้กล้วยด่างนี่นี่ นี่
เทคนิคน้ำกินไหม
นี่ครับ
น้ำเย็นเนาะ
นี่นี่คนนี่นี่คนที่ห้าได้นะครับ
เดี๋ยวดีไหมนะ
จับได้ก็ได้พี่น้อง
ไม่ออกกลับอยู่ไปอยู่ก็ไม่ออก
นี่ครับนี่อะไรอะไร ได้ต่างปลาได้ต่างกล้วยด่างโอ้สุดยอดพี่น้องเออ โอ้
เล็กดับกันเลย
นี่ครับ แมงมุม แมงมุมเลยครับพี่น้อง อยู่เหมือนปูเลยครับพี่น้อง <laughs> อยู่เหมือนปูเลย ดูครับ ขึ้นควนก็มีจำปาดะด้วยนะครับหรือว่าจำดานะครับบ้านเรา เหนือว่านนะครับอืม อืมอืม
ไม่มีงอกก่อน
สุดยอดเลยครับ เนื้อว่านมากเลยครับ อืม ได้กินจำดาครับโอ้อร่อยพี่น้อง จำปาดะ เอาครับ เราก็ย้ายไม้นะครับ เมื่อกี้ก็ขึ้นไปแต่นั้นก็ห้าตัวยักษ์เลยครับปลาน่องนะครับเดี๋ยวเรามาปลาไหกลางกันต่อนะครับพี่น้อง เอาเดินปลาในตอนกลางคืนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยครับพี่น้อง
อ๋ออยากได้แต่
อ่าได้มาแล้วครับหนึ่งตัวนะครับปลาอีกครั้ง ตุ้งตุ้งตุ้ง อ่า ตัวเป็น กลาง
ไปขึ้นมา
อืมนี่ครับต้ม ก็ได้ไหม
ได้แบบน้อง
โอ้ โอ้ได้
ได้ซื้อ
ได้ ได้ได้ปลาน่องกันครับพี่น้อง อุ้ยได้ปลาอยากด้วยนะครับ ผมคิดเสียงว่าคิดว่าเป็นปลาให้กลางนะครับ
ไม่ว่าซื้อน้องวะ
มา ก็ได้ลูกปลาด้วยนะครับนี่นี่นี่ ได้ลูกปลาได้ปลาน่องด้วยนะครับ มามามาถึงทุน ครับก็เจอปลาน่องหนึ่งตัวแล้วนะครับพี่น้อง ไปไหนแล้วพี่ไว้ ขึ้นขึ้นขึ้นไปพี่ไว้เดิน
ไม่ขึ้นบนตีนะ
อืม อันนี้อยู่ตรงนั้นนี่นั่นนั่นอยู่อยู่อยู่นี่ไหนนู้น ไหนนู้น
นี่นี่
เอออันนี้
ตามมามาตรง
นี่ยิกยิกยิกมายิกมาเออไหลมาเลย
ไหลนะ ไปเลยไปเลยไปเลย
มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับนี่ครับปลาน่องปลาน่อง นี่ครับ ปลาที่หายากนะครับมาได้ตอนกลางคืน ไว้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  มา มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว ปั๊บนี่ได้มาแล้วนะครับนี่ครับปลาน่อง เหลือปลาลิ้นแมวครับ อืม ได้น้ำไปกินได้ไหม ครับก็เจอไอ้กลางหนึ่งตัวนั้นนะครับ ตัวนี้ช่วยช่วยมากเลยครับพี่น้อง เป็นจี้เลยนะครับ
ส่งมากดดันอยู่นี่นะ
มาเลยนะครับนี่ เป็นจี้เลยพี่น้อง เดี๋ยวดูดูครับ ดูครับซี่มัน
จมเลย
ซี่ยามเลยไหม ซี่สวยๆเลย ไป ก็แล้วไปตามมัน ครับก็เจอไอ้กลางไล่ตัวเลยพี่น้องนะ เอา เดี๋ยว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 
ตายวิ่งกันตัวกันตายวิ่งกันตัวกัน
โอ้ยอยู่แต่วิ่งตัว เอามาก่อนนะครับตัวเล็ก ไอ้กลางไอ้กลาง
คุยว่า คนจะจะจะ
อืม
ตัวนี้ มันเลยมั้ย ก่อนน้ำอย่างก็อะไรด้วยนี้ อืม
ออกมาเลยครับหนึ่งตัว
ไอ้ไอ้กลางน้ำนี่ตัวน้ำตัวเอง
เดี๋ยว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 
หอมตัว
ตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน
กำลังงานหลูกกำลังงาน
อืมได้แล้วครับหนึ่งตัว ไอ้ ไอ้
ตัวนี้หนูเต้าเอาหมาปุ๊บ ย่างแดงนี่มันเห็นกัน
ตัวมียิงหนึ่งตัวนะครับ
นั่นอยู่ในมือมันอ้างแดงไหม
โอ้ช่วยช่วยช่วยครับพี่น้องตัวนี้ช่วย มันปลากัดเลย
เต้า
มาแล้วนะครับนี่
เหลืองแดงร้อยตัวนี้เนาะ
นี่ครับ
เหลืองแดงมา
นี่ครับ จี้ช่วยเลยพี่น้อง โอ้ นี่ครับ เจออีกหนึ่งตัวนะครับ ดูครับขึ้นมาเกือบจะนอนตึงตึงบนโคกเลยนะครับ อะไรยังไงครับ <laughs> นี่ครับได้มาแล้วครับหนึ่งตัว
มึงจะตั้ง เดี๋ยวทิ้งมันอะไรก่อน มึงอะไรกันนี่วะ
ได้มาแล้วครับหนึ่งตัว น้องเต็ก
เอาดิเอาดิตัวกัน โอเค
อืมดู ได้มันแล้วครับ เอาดู
เอ๊ะนี่ว่ากังเปล่า
โอ้เต้าเต้าเต้า
ตอบรับถึงหน่อยน้อยป่ะ
โอ้โห
ไอ้กัง ดึกนะครับ
เอ้ยไอเร็วครับนี่
ไอ้ตู้ไอ้ตู้
พี่น้องครับนี่ครับปลาน่องนะครับโอ้ยใส่ใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้ นี่ครับปลาน่องนะครับ โอ้ย นี่ครับเห็นนอนจริงครับกลางคืนครับมันจะออกมากินนะครับกลางวันจะเอาไม่ได้เลยนะครับ นี่คือปลาเนื้อกินร้อยนะครับ นี่ครับเป็นไรนี่นี่ครับปลาน่องนะครับ
สีด้วย
ช่วยๆเลยนะครับตัวนี้
เก้าอยู่เก้าอยู่
ครับก็เจอครั้งหนึ่งตัวนี่พี่น้อง นี่ได้แล้วนะครับ
ตัวเรา
นี่ครับ เอา ครับก็เจออีกหนึ่งตัวแล้วนะครับหมานะครับเป็นนี่ นี่ได้มาแล้วครับ นี่ครับไอ้กลาง มาไปเดี๋ยว ไปมาหนู
ไอ้โก้ไป เรื่องอะไรจริงๆไหม
ไม่เจอได้ยิน อย่าบอกว่าเขารู้เลยนะอันนี้อยู่ นี่ตีกล้วยผม ตีไว้
เงือก
ตีเต็กจ้องจ้องดิ
เงือก ครับข้าวแล้วครับพี่น้อ่งครับ
นี ได้มาเลยครับตัวนี้ใจช่วยเลยพี่น้อง
ป้ามันร้อนนะ
อืม ตัวนี้ใจใหญ่เลยครับ ชี้กามเลยนะดูเลย ซี่ช่วยช่วยเลยพี่น้องเอออยู่เหมือนปลากัดเลยครับ <laughs> เนี่ยครับ จ้อนปลาจ้อนภูเขานะครับ
หนึ่งพันเอ็ดไหมเอ็ดเดือนมาแล้วไหม
ครับ ก็เจอไอ้กลางใจใหญ่ละพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยใส่ถ้วยเลยพี่น้องเออ เดี๋ยวแกวกให้ทุกคนไหนดูก่อน แกวกเลยวะ
แกวกก่อนแกวกแกวก
นี่นี่ เอ็นอย่างครับนี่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 อยู่นี่ครับ
ลงตัว เล็กกันนี่
มาแล้วนะครับ นี่ ดูไรครับพี่น้อง ใส่ง่ายเลยพี่น้องเออตำน้ำจุบร้อยแรงพี่น้องเออน้ำจุบไปครั้งนี้
ไม่ หิ้วเลยหิ้วเลย
ดูครับนี่
เหลือมันช่วยเนาะ
ดูครับนี่เลย ธรรมชาติสร้างมานะครับนี่คือไอ้กลัง ครับพอเจอไอ้กลังจะแย่งพี่น้องนู่นนู่น
โอ้ยตัวกับ
นู่นนู่นนู่นนี่เลยนะครับ
ลูกกันลูกกัน
โอ้หมาครับจามเว้นไว้ตกนะ
นั่นกันนั่นกันกันวิ่งมั้ง
โอ้หมาครับห้าหกตัวครับ
โอ้โห พวกเราเหมือนกันได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก่อนเอ๊ะ มาก่อนนะครับตัวเล็ก
โอ้ต้องมากลับมั้ง ตู้ตอนแกกลับปืนตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
โต้มนวล หมอนวลโต้ม
โอ้โอ้ เอาเล็กก่อนเล็กก่อน มาได้แล้ว
อืม
นี่นี่นี่ ก่อนนักเปิดเดี๋ยววิ่งเลย
มาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเร็วนะครับโอ้โหใส่ง่ายครับพี่น้อง อืม
พอเลย
นะครับ ใส่ง่ายเลยนะครับ
นั่งด้วยนั่นนะ
เราลาไว้เว้นไว้ตกสักนิด ตัวกันนี้ตกตรงร้อยเลยนะ นี่ตัวใหญ่ละครับพี่น้อง
โอ้โหตัวเทิบครับพี่น้องตัวเทิบ
อืม โอ้นี่ครับ
โอ้ เอาแล้วเลยมั้ง
อืม
ใส่ง่ายเลยพี่น้อง
ส่งหรือเรือ
ทีนี้เราทีนี้เราเดินอะไรกันเดี๋ยวเจ๊
นี่ครับ ตัวมา
นั่นนั่งกลางอย่างตัวนั้นกลางนี้
มาได้แล้วได้แล้ว
ได้ได้ พอแล้ว
เรียกว่ามาตกมั้ย
หมังนะ
มามา
หมักกันอะไรกัน
เดี๋ยวไหม
เดี๋ยวผมเลยเพื่อยังใช้มั้ง
ได้แล้ว
อ๋อลืมพอด
อย่างได้เลยมั้งบอกอย่างดาวนี่เลยลึกแล้ว
ครับก็เจอปลาอีกครั้งอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ ไปได้นะครับ
มาครับนะ
อืม
พระเจ้า
ไม่ถูกเลยเอากันมามั้ง
หึ
เอากันมั้ง
เฮ้ย
นี่เอา มาดูกัน
นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาที่ผมว่ามันหายากตอนกลางวันนะครับต้องมาหากลางคืนก็วันนี้ก็ได้ ก็ได้เทหาตัวนะครับนี่ก็เรียกว่าปลาน่องนะครับนี่ ปลาน่อง หรือว่าปลาลิ้นแมวครับพี่น้องนี่เลย ก็กลางคืนสรุปว่ามันมีตัวนะครับนี่ตัวนี้ใจใหญ่เลยพี่น้องเออนี่นี่นี่เนี่ยครับปลาเนื้อดีปลากินร้อย ปลาหายากนะครับแล้วก็ได้ปลาไอ้กลางด้วยนะครับพี่น้อง ดูครับปลาไอ้กลางช่วยๆนะครับหรือว่าปลาโจรภูเขานะครับ ก่อนนี่ ดูครับสีมันสวยงามจริงๆเลยครับผม ก็ได้จำพวกลูกปลานะครับก็ได้มือใหญ่เลยได้มือเติบเลยนะครับพี่น้อง อ่าถือว่าคลิปนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ก็อาจจบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาช่วงกลางวันกันบ้างนะครับพี่น้องเรามาตกปลากลางกันแล้วนะครับ ก็จากที่ว่าได้รู้แล้ว อ่าเส้นนี้ก็มีไส้ใหญ่ๆพี่น้อง นี่ ใส่ใส่ช่วยๆเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วนะครับพี่น้อง ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชมคลิป ตอนนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ